Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีซูซุเซลปุ้ยทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมจะพามาดูทะเลหมอกนะครับ บนยอดเขาพญาเดินธงนะครับ ในพื้นที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวพาชมนะครับ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่น่าท่องเที่ยวนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการแคมปิ้งนะฮะนะครับ ด้านหลังผมก็จะเป็นทะเลหมอกนะครับ วันนี้ วันที่ สิบแปด นะครับ เวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับ ก็ยังมีทะเลหมอกนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากขึ้นมาชมทะเลหมอกครับ ดูวันที่ฝนตกนะครับ วันฝนตกเนี่ยจะเป็นวันที่ มีทะเลหมอกช่วงเช้านะครับ ปลายฝนต้นหนาวแล้วก็ยังมีสถานที่เที่ยวอีกมากมายเดี๋ยวผมพาชมครับไปครับ ตามมาชมนะครับ นะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจตรงนี้ยังไม่ใช่ตรงเป็นตรงทางขึ้นนะครับ แล้วก็ก่อนเข้าวัดขวามือนะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ ตรงนี้นะครับ ก็จะมี นี่ครับ ริมนู้นคือเขื่อนป่าสักนะครับ ตรงนู้นจะเป็นเขื่อนป่าสัก ตรงนี้ก็จะเป็นซอยยี่ซอยสิบหกนะฮะ ก็เข้ามาดูวิวทิวทัศน์ได้นะครับ ก็ช่วงนี้ บรรยากาศดีนะครับ เวลาฝนตกนะครับ เช้าๆก็จะมีทะเลหมอกอย่างนี้นะครับ ก็ลองตามชมนะครับ อ่านะครับ ถ้าฟ้าเปิดนะครับ เราก็จะเห็นรถไฟลอยน้ำนะครับ บริเวณนั้น นะครับก็จะเป็นตัวรถไฟที่วิ่งมาจากอำเภอโคกสลุง นะครับ วิ่งผ่านมาที่เขื่อนนะครับ อากาศดีมากนะครับ เช้านี้อากาศดีมาก แล้วก็ทะเลหมอก มีให้ชมนะครับ